สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ เราทำการรีวิวเจ้าตัว iPad Pro กับการทำงานของเราไปใช่ไหมครับ ว่ามันเป็น Content Powerhouse ที่พกพาได้แบบง่ายสุดๆเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยพูดกันตรงๆเลยว่ามันก็ยังมีบางอย่างที่ iPadOS เนี่ยมัน hit the wall หรือว่ามันทำไม่ได้หรือว่ามันยุ่งยากแบบหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเราได้เห็น demo ของตัว iPadOS ยี่สิบหก ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ เรารู้สึกได้เลยว่าหลายๆอย่างที่เราติดณวันนั้นเนี่ยมันอาจจะทะลุแบบ บี เค บี ไปได้สบายๆแบบง่ายๆเลยครับ วันนี้ครับเราได้เอา iPad Pro เครื่องเดิมของเราเนี่ยแหละครับ มาอัปเกรดเป็น Content Powerhouse อันใหม่อีกครั้งที่เจ๋งขึ้นกว่าเดิมด้วยการอัปเกรดเป็น iPadOS ยี่สิบหก เรียบร้อยครับ วันนี้ครับเราจะมาดูกันว่า iPadOS ยี่สิบหก ที่เราคาดหวังไว้สูงมากๆเนี่ยมันจะทำได้อย่างที่เราเนี่ยคาดหวังไว้หรือไม่ครับ มาที่เรื่องแรกครับ เป็นเรื่องที่เราคิดว่าถ้าจะไม่พูดถึงเลยบน iPadOS ยี่สิบหก เนี่ย ผมว่ามันก็เหมือนเรามาไม่ถึงครับ นั่นคือเรื่องของ Window Management ครับ เมื่อก่อนนะครับ iPadOS เนี่ยมันเราว่ามันเกิดเป็นลูกครึ่งเนอะคือถ้าเราจะใช้งาน Multi Window เนี่ยก็ต้องไปใช้งาน Stage Manager ใช่ไหมครับ พอเปิดมามันก็เปิดได้แค่ สี่ แอปต่อ Stage เท่านั้นครับ และแต่ละหน้าเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนได้อย่างอิสระแบบเลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเงี้ยครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะเปิดหรือว่าซ่อนแอปจากใน stage นั้นๆก็ทำได้ค่อนข้างยุ่งยากใช่ไหมครับ ต้องมานั่งกดตรงนั้นกดตรงนี้ค่อนข้างแบบเหนื่อยมาก แต่ว่าใน iPadOS ยี่สิบหก นะครับ Apple เนี่ยจัดการเรื่องนี้แบบใหม่หมดจดเลยครับอ่ะเราเอาหน้าจอของ iPad ขึ้นมากันดีกว่าครับอ่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่บนหน้าจอของ iPad ใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมเนี่ยทำการเปิดแอปขึ้นมา เช่นผมเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันใช้งานอยู่บน Full Screen ปกติครับ แต่ถ้าเราลองสังเกตที่มุมด้านล่างของหน้าจอนะครับนะด้านล่างนะครับ เราสามารถที่จะเอานิ้วนะครับ เลื่อนเพื่อเปลี่ยนขนาดของหน้าต่างได้เลยครับเนี่ยเช่นสมมุติว่าผมต้องการให้มันมีขนาดที่เล็กลงใช่ไหมครับ ผมก็เอานิ้วเนี่ยนะครับ จิ้มที่ด้านล่างของหน้าจอนะครับ แล้วก็เลื่อนปึ๊บเท่านี้นะครับ มันก็จะเล็กลงแล้วครับ โดยที่ผมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลื่อนใน Control Center และเปิดตัว Stage Manager เลยครับถ้าเราลองขยับหน้าต่างดูนะครับ ผมลองขยับให้มันเล็กลงนะครับ แล้วปุ๊บ แล้วผมลองขยับเห็นไหมครับว่าเราจะขยับได้อย่างอิสระเลย เห็นไหมครับ อ่า โดยที่มันไม่โดนล็อกตำแหน่งเหมือนเจ้าตัว iPadOS รุ่นก่อนหน้า เพราะว่าถ้าเราใน iPadOS รุ่นก่อนหน้าเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันทำคล้ายๆกับเป็นกริด เป็น grid เป็นล็อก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 ลงมาครับ แล้วพอผมขยับไปปุ๊บ มันก็จะไปล็อกกับตำแหน่งที่เขากำหนดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอมันเป็นใน iPadOS ยี่สิบหก เนี่ย เราสามารถจะขยับ มันได้แบบ อิสระมากๆ คือเราจะไปวางตรงไหนก็ได้ อย่างเงี้ย อิสระมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ เออโห มันโคตรดีมากๆนะครับ แล้วที่แปลกใจมากๆนะครับ ทุกคนครับ ดูที่ด้านซ้ายบนของหน้าต่างครับ เราจะเห็นปุ่มสามปุ่มที่เป็นสามสีครับอ่าถ้าใครเนี่ยใช้ macOS อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยกับสามปุ่มนี้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยปุ่มเนี่ยมันเล็กมากๆใช่ไหมครับ แล้วมันจะใช้งานยังไงล่ะครับ ให้เราเอานิ้วเนี่ยแหละครับ กดที่ปุ่มสามปุ่มครับ และปุ่มสามปุ่มนี้มันก็จะขยายขึ้นมาอ่าถ้าสมมุติว่าเราคุ้นกับ macOS อยู่แล้วเนี่ย ผมว่ามันคือลักษณะเดียวกันเลยครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ก็คือปุ่มสีเขียวเนี่ยจะเป็นการกดเข้าสู่ full screen mode อ่านี้พอเราเข้าสู่ full screen mode แล้วเราอาจจะกลับมาที่หน้าต่างเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราแค่เลื่อน เอานิ้วเนี่ยครับ เลื่อนไปที่ ด้านขวามือของหน้าจอปุ๊บเลื่อนฟึบแบบนี้นะครับ หรืออีกปุ่มนึงนะครับ ก็คือปุ่มสีเหลืองครับ ก็คือการปุ่มของการซ่อนใช่ไหมครับอ่ะผมลองกดฟึบ มันก็จะซ่อนกลับไปที่ home screen นะครับ ถ้าผมกลับไปที่แอปไฟล์ใหม่อีกครั้งฟึบ หน้าต่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ หรือสุดท้ายนะครับ ผมลองกดปิดฟึบ มันก็จะหายไปทีนี้เราอาจจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยแล้วไอ้ปุ่มที่เป็นซ่อนกับปุ่มที่มันปิดเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่ะมันอยู่ตรงนี้ครับ สมมุติว่าผมกลับไปที่ไฟล์ครั้งนะครับ และทีนี้เนี่ยผมลองกดซ่อนนะครับปุ๊บ อ่ะมันก็จะกลับมาที่หน้าของ Home Screen เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมลองไปดูใน Multitasking นะครับปุ๊บ เราก็จะเห็นไฟล์อยู่ด้านขวาบนใช่ไหมครับอ่ะงั้นผมเอาไฟล์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ผมลองกดปิดดูครับปุ๊บ อ่ะแล้วทีนี้ผมลองกดกลับไปที่ Multitasking ครับ จะเห็นได้ว่าไฟล์เนี่ยมันถูกปิดไปเลยครับ อันนี้นะครับคือความแตกต่างระหว่างการซ่อนกับการปิดนะครับ ยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ใช้นะครับ เรารู้สึกแบบ แปลกๆเหมือนกันนะ แต่ว่าพอใช้ใช้ไปเออ มันก็เออ อะไรใหม่ๆเนาะเอออะไรใหม่ๆดีเหมือนกันนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เราเคยเล่าไว้ในหลายๆคลิปของ iPad นะครับ คือ iPad เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่เกิดมาเพื่อการทำงานแบบ Touch Screen เป็นหลักนะครับ เวลาเราจะป้อนคำสั่งหรือ interact กับตัว iPad เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้การสัมผัสหน้าจอด้วยนิ้วของเราเป็นหลัก หรือใช้ Apple Pencil ใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่อให้เราเนี่ยสามารถจะสัมผัสหรือว่าเข้าถึงตัว คำสั่งได้ง่ายขึ้นเนี่ยครับ เราก็จะต้องทำให้ตัว interaction element มันมีขนาดที่ใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีระยะห่างที่มากพอที่เราจะสามารถกดได้อย่างง่ายดายแล้วก็นิ้วไม่เบียดไปโดนคำสั่งอื่นๆ ใช่ไหมครับ ตัวอย่างง่ายๆครับ เช่นในหน้า Home Screen ตรงนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าแอปไอคอนแต่ละไอคอนเนี่ยครับ มันก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่และมีระยะห่างออกจากกันค่อนข้างมากใช่ไหมครับทำให้เวลาถึงแม้ว่าเราจะเอานิ้วของเรานะครับ นิ้วของเราเนี่ยไปแตะที่ตัวไอคอนเนี่ยครับ มันก็จะแตะได้ค่อนข้างพอดีโดยที่มันไม่ไปเบียดชนหรือว่ามีโอกาสที่จะไปกดเบียดโดนไอคอนข้างๆใช่ไหมครับ อันนี้คือลักษณะสำคัญของการทำงานแบบหน้าจอทัชสกรีนใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ย ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าหน้าจอของ iPad เนี่ย มันเล็กกว่าหน้าจอคอมซะอีกครับ อย่างมากอ่ะก็คือเครื่องนี้ใช่ไหมครับอ่ะเครื่องนี้ก็คือ iPad สิบสาม นิ้วก็คือขนาดประมาณพอๆกับแล็ปท็อปนะอ่ะประกอบกับ iPad เนี่ยมันมีสเปคที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆจนเรียกว่าเท่ากับแล็ปท็อปแล้วอ่ะคือเอาล่ะก็นะ iPad Pro เครื่องนี้เนี่ยก็ใช้ชิป เอ็ม โฟร์ ใช่ไหมครับ เหมือนกับ MacBook Air เครื่องที่เราใช้ทำงานเนี่ยเป๊ะๆเลยทำให้คนก็คาดหวังการทำงานที่เรียกได้ว่าซับซ้อนมากขึ้นจาก iPad ที่พอมันซับซ้อนมากขึ้น มีคำสั่งที่สามารถใช้งานได้มากขึ้น เอาล่ะครับ ปัญหามันก็จะเข้าแบบจริงๆ จังๆ ใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้เป็น Desktop โอ เอส เนี่ยที่เราใช้เมาส์เนี่ยครับ แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยเราสามารถที่จะกดย่อ interaction element เนี่ยให้มันเล็กลงออกมาเป็น Menu Bar ด้านบนที่ทำให้เราเนี่ยหาได้ง่ายขึ้น สามารถ grouping ทำ nested menu เพื่อเราเข้าใจมันได้ง่ายขึ้น ยัดคำสั่งมากขึ้นได้ในพื้นที่ของหน้าจอที่มันเท่าเดิมใช่ไหมครับ เราคิดว่านี่แหละครับคือปัญหาของการที่เมื่อ iPad เนี่ยมันอยากจะเป็นอะไรที่มากขึ้น การยัดคำสั่งที่ทำได้เข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่า ยากมากๆนะครับ แต่ว่ามาใน iPadOS ยี่สิบหก นะครับ Apple เนี่ยเลือกที่จะใส่ Menu Bar เข้ามาเว้ย เราว่ามันเป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆนะครับ เรามองว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถจะปลดล็อกขีดจำกัดด้านการออกแบบ ยู ไอ บน iPad แล้วก็ทำงานได้แบบเยอะมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะพวก professional app อย่างพวกกลุ่มของ Final Cut Logic Pro หรือว่ากลุ่มของ Affinity Suite นะครับ อ่า เช่นตรงนี้นะครับ เนี่ยผมอยู่ในตัว Affinity Designer นะครับ สมมุติว่า อ่ะผมเอาคอนเทนต์อันนี้ขึ้นมานะครับ อ่า อันนี้เพจผู้ใช้สำอางนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ทั้งใน Facebook ก็ Lemon เองนะครับ อ่า ขายของเนาะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราลองสังเกตในหน้าจอนี้ดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่า element ของการ interact ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายมือที่ผมไฮไลท์ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ถึงกระทั่งว่าปุ่มทางด้านขวาปก property เมนูทางด้านขวา อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมีขนาดของมัน ซึ่งถ้าผมลองเอาปุ๊บ นี่ อันนี้คือหน้าจอของ Affinity Designer บนคอมพิวเตอร์นะครับ บน Mac โอ เอส นะครับ เทียบกับบน iPad เราก็จะเห็นได้เลยครับว่ามันมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่ง โดยเฉพาะ โดยเฉพาะถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะเข้าถึงพวกคำสั่งแปลกๆเนี่ยครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมมาโคตรไม่ชินมากๆ ตอนที่ผมมาใช้ Affinity Designer กับ Affinity Photo ครั้งแรกๆบน iPad นะครับ เพราะว่าผมใช้บน Mac มาก่อน แล้วผมแบบใช้เมนูบางอย่างเนี่ยผมก็แค่เลื่อนขึ้นไปที่ Menu Bar ด้านบน แล้วก็เลือกหาเมนูอะไรเงี้ยได้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไปใน iPadOS ปุ๊บเนี่ย มันไม่มีสิ่งนี้อะครับ มันก็เอ่อคำสั่งอยู่ตรงไหนวะนะครับ แต่ว่าใน iPadOS ยี่สิบหก นี้นะครับ เราเนี่ยมี Menu Bar แล้วครับ แค่เราเอานิ้วนะครับ เลื่อนที่ด้านบนของหน้าจอนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมี Menu Bar เหมือนกับฝั่งของ Mac เนี่ยขึ้นมาเลยครับ หรือถ้าสมมุติว่าคุณใช้ trackpad หรือ mouse เชื่อมต่อกับบน iPad นะครับ ก็สามารถจะเอา cursor เนี่ยครับขึ้นไปจี้ที่ด้านบนเนี่ย Menu Bar ก็จะโผล่ออกมาเหมือนตรงนี้นะครับ พูดตรงเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่เราชอบมากๆครับ แต่ว่ามันน่าจะดีกว่านี้ถ้ามันถูก fix เหมือนกับบน Mac โอ เอส อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เข้าใจนะครับว่า iPad บางรุ่นเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่เล็กใช่ไหมครับ เช่น iPad mini หรือว่า iPad รุ่น สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย การ fix ตำแหน่งไว้ที่ด้านบนโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบเอานิ้วเลื่อนๆดูเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบกินที่การทำงานใช่ไหมครับ แต่ว่าปัญหาใหญ่สุดของ Menu Bar ณวันนี้เลยเนี่ยครับ ก็คือมันยังไม่ได้มีแอปที่ utilize Menu Bar ได้ค่อนข้างเยอะขนาดนั้นนะครับ เช่นเมื่อกี้อะครับ Affinity Designer เนี่ยครับ ถ้าผมลองเลื่อนลงมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเลื่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้เนี่ยยังไม่รองรับการทำงานของ Menu Bar นะครับ อ่า ก็ณวันนี้นะครับ ตอนที่ผมใช้งานทดสอบ ตอนที่ผมทำรีวิวตอนนี้เนี่ย ยังเป็น Public Beta อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ก็เข้าใจได้ครับว่าหลายๆแอปเนี่ยยังไม่มีการ support ในเรื่องนี้ก็อาจจะต้องรอ ให้ผู้พัฒนาเนี่ยทำการอัปเดตอีกสักหน่อยก็น่าจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นความเจ๋งของ Menu Bar บน iPadOS แล้วครับ อ่า เนี่ยผมเลื่อนลงมาปุ๊บใช่ไหมครับ ผมก็สามารถกดเนี่ย format ปุ๊บผมก็เลือกเมนูได้ทำ nested เมนูได้อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม คือแบบเออมันเจ๋งมากๆนะครับ เนี่ยผมตื่นเต้นกับฟีเจอร์นี้สุดๆครับ เนี่ยผมรอมันมานานมาก มาอีกที่ฟีเจอร์นึงครับ อันนี้คือแบบ อ๋อ บ้าเอ้ย ฉัน <laughs> ฉันหยุดยิ้มมันไม่ได้ คือ Background Task ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมอะตัดต่อวิดีโอบน LumaFusion ครับ พอผมตัดต่อปุ๊บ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 ใช่ไหมเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ผมตัดต่อเสร็จปุ๊บ ผมก็จะต้องมานั่งทำ thumbnail บน Affinity Photo ซึ่ง ผมก็ทำการกด export เจ้าวิดีโอตัวนี้ครับ ไปที่ตัว external เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับ ซึ่งพอผมกด export เสร็จปั๊บเนี่ย แล้วผมก็หุบ หน้าจอตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วผมก็ไปเปิด Affinity Designer หรือ Affinity Photo ขึ้นมาทำ thumbnail ครับ ปรากฏว่าชิบหายครับ Luma Fusion โดนปิดครับนั้นวิดีโอที่ผม render ไว้ก็คือ หยุดจ้ะ ซึ่งนี่ก็หาทำกันว่า งั้นเอางี้ เราเนี่ยใช้ Stage Manager แล้วเอาตัว Affinity Designer เนี่ยครับ เปิดคู่ กับไอตัว Luma Fusion ไปเลยสิ เออ ก็สู้นะ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับ แต่ทุกคนครับใน iPadOS ยี่สิบหก มันแก้ปัญหานี้แล้วครับทุกคน <laughs> ดีใจ ยิ้มไม่หยุดเลยคือมันอนุญาตให้แอปเนี่ยสามารถที่จะโยนงานเข้าไปทำเป็น background ได้ครับ เช่นเราเนี่ยสามารถจะกดสั่ง render วิดีโอไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปเปิดแอปอื่นครับ โดยที่มันจะไม่ปิด Luma Fusion ของเราครับ โอ้โหบอกได้เลยครับว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้แหละครับ แต่เอาเข้าจริงนะครับสำหรับ iPadOS เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่เล็กเลยครับ เพราะว่ามันจะต้องรื้อโค้ดหลายส่วนมากเพื่อให้เกิดฟีเจอร์นี้ได้ครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าในเรื่องของการทำ multitasking บน โอ เอส ทุกรูปแบบนะครับ ว่าบนโลกของเราเนี่ย มันมันมีวิธีการทำ multitasking ยังไง เพราะว่าบางวิธีการเนี่ยอย่างที่ iPadOS เคยใช้มาก่อนหน้านี้ครับ มันเป็น multitasking แบบหลอกตาคนเว้ย ซึ่งมันหลอกสำเร็จมานานมาก แต่ว่า นักโปรแกรมเมอร์ทุกคนได้เรียนนะครับอ่าถ้าใครได้เรียนในวิชา Operating System หรือว่า โอ เอส นะครับ เรื่องของการทำ multitasking บน โอ เอส เนี่ย ทุกคนน่าจะได้เรียนอย่างแน่นอนนะครับ พวก preemptive พวกอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราขอเก็บเป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการทำ multitasking ใน โอ เอส เนี่ยมันทำยังไง แต่ว่าด้วยการอัปเดตตรงนี้นะครับ ผมเดาว่าเขาน่าจะมีการเขียน ในเรื่องของการทำ multitasking บน iPadOS ใหม่ นะครับ หรือว่าอาจจะมีการแบบปรับปรุงหรือเพิ่มออปชันบางอย่างเพื่อทำให้มันสามารถจะทำพวก Background Task เนี่ยได้เสถียรมากขึ้น แล้วก็มี เอ พี ไอ ใหม่ๆ เพื่อให้นักพัฒนาสามารถรองรับตัว background process ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า เหมือนเดิมเลยก็คือเราก็จะต้องรอให้นักพัฒนาเนี่ยเขาอัปเดตแอปเพื่อรองรับฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ณวันนี้เนี่ย Luma Fusion ที่ผมเนี่ยค่อนข้างตื่นเต้นนักตื่นเต้นหนาเนี่ยครับ ก็ยังไม่ได้รองรับนะครับ อาจจะต้องรอในอนาคตต่อไป ซึ่งผมเดาว่า Luma Fusion น่าจะไม่พลาดในเรื่องนี้เลยนะครับอ่านอกจากที่เราเนี่ยจะสามารถ render วิดีโอทิ้งไว้แล้ว ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แต่ว่า อีกงานหนึ่งนะครับที่ Background Task เนี่ยเข้ามาทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ มันอยู่ในไฟล์แอปครับทุกคนอ่าผมขอเปิดไฟล์แอปขึ้นมาก่อนปึ๊บนี้ปิดนะครับนี่ผมขอ oops ผมขอ full screen ชึบอ่าไฟล์แอปนะครับเรียกได้ว่ารื้ออยู่ฉ่ำมากครับ หลังจากเป็นจุดอ่อนอยู่หลายปีโคตรๆเลยนะครับ โดยรวมนะครับ เราคิดว่ามันเข้าใกล้แบบ Finder บน Mac โอ เอส มากขึ้นครับอ่ะ Background Task มันเข้ามาตรงไหนครับ เช่นสมมุติว่าผมเนี่ยอยู่ใน เอส เอส ดี นะครับ จากนั้นนะครับผมอาจจะขอ เฮ้ย Copy วิดีโอสักหน่อยอ่าไฟล์นี้นะครับขนาด เจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ ผมขอ Copy แล้วกันนะครับปึ๊บมาที่ดาวน์โหลดของเครื่อง iPad นะครับ แล้วผมก็ paste ปึ๊บ เราจะเห็นนะครับว่าด้านบนนะครับ มันก็จะมีแถบ Copying อยู่ครับ เนี่ย ผมจะออกจากแอปไปทำอย่างอื่น เปิดเบราว์เซอร์ ไฟล์ก็ยังถูก Copy อยู่ด้านบนครับ นี่แหละโหมันจัดการได้โคตรเจ๋ง โคตรแรง โคตรซิ่งไปเลยครับ เห็นไหมอ่าและอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่บนไฟล์ที่เหมือนกับ macOS ยี่สิบหก Tahoe นะครับ ก็คือการใส่สีและไอคอนให้กับโฟลเดอร์ครับอ่าเช่นสมมุติว่าผมเนี่ยขอกด add new folder เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะตั้งชื่อว่า video อ่ะปึ๊บ เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็แค่กดค้างไว้นะครับปุ๊บ จากนั้นเนี่ยครับ ผมก็ต้องกด customize folder ครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ผมสามารถที่จะใส่อ่ะอีโมจิได้ เช่นสมมติอ่ะเป็นคนอย่างนี้นะครับอ่าใส่แท็กได้นะครับ เป็นสีส้มอย่างเงี้ยครับปุ๊บ เห็นไหมครับโฟลเดอร์เราก็จะกลายเป็นสีส้มแล้วก็เป็นรูปคนหลายๆคนแบบนี้นะครับ ซึ่งไอการทำแบบนี้เนี่ยครับ มันทำให้เราอะครับสามารถที่จะแบบจัดการโฟลเดอร์ได้สนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีพวกแบบให้มันมีความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เวลาเราหามันก็จะหาได้ง่ายมากขึ้นครับ นอกจากนั้นนะครับ เราสามารถจะเลือก default app ให้กับไฟล์แต่ละสกุลได้ด้วยครับ นอกจากนั้นสุดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าโดยรวมของไฟล์แอปตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเสถียรแล้วก็โหลดเร็วขึ้นมากๆครับ โดยเฉพาะที่เวลาเราเชื่อมต่อกับพวก Network Drive ครับ เช่นสมมติว่าอันเนี้ยผมจะเชื่อมต่อไปที่ตัว เอ็น เอ เอส ของผมที่อยู่ที่บ้านตอนนี้นะครับ ผมก็แค่กดปุ๊บ อ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ผมอ่ะไปที่อย่างเงี้ยครับ คือมันเร็วมากขึ้นกว่ากว่าเดิมแบบโคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือไฟล์แอปทั้งหมดนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ไฟล์เนี่ยมันเข้าใกล้คล้ายๆกับ macOS มากขึ้นนะครับ ก็คือการใส่แอปตัวใหม่ที่ชื่อว่า Preview เข้ามาครับ ถ้าใครเนี่ยเคยได้ใช้ macOS มาก่อนนะครับ เวลาเราเปิดไฟล์ต่างๆนะครับ โดยพื้นฐานเลยเนี่ยครับ มันจะเปิดบน Preview ครับ ตัวอย่างที่เรานะครับใช้บ่อยมากๆนะครับ คือเวลาเราจะเซ็นเอกสารบน พี ดี เอฟ เนี่ยครับ สมมุติว่ามีคนส่งไฟล์เอกสารมานะครับ แล้วเฮ้ยต้องเซ็นเอกสารว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย สมมุติว่าผมได้มาจากอีเมลอย่างเงี้ยครับ ผมก็แค่ เข้าไปที่อีเมล แล้วก็ เอ่อแชร์ไฟล์เอกสารเนี่ยครับ ไปใส่ใน let's say แบบอ่ะ Good Note สมมุตินะครับเป็น Good Note เสร็จปุ๊บ ผมก็อาจจะเซ็นจุดๆๆๆไปนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมค่อยทำการ export มัน ออกจาก Good Note เนี่ยไปเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ส่งอีเมลกลับไปนะครับ อันนี้ก็คือความที่แบบมันค่อนข้างยุ่งยากใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วย Preview App เนี่ย สมมุติว่าอ่ะอันนี้ผม เอ่อเป็นไฟล์ไฟล์ปลอมๆแล้วกันนะครับ ผมกด export this page นะครับอ่ะผมเลือกเป็น พี ดี เอฟ แบบนี้เนาะอ่ะผมเก็บเอาไว้ในไฟล์นะครับ เสร็จปุ๊บสมมุติว่าอ่ะผมมีผมได้ไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว อ่ะเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ผมก็กดเปิดเห็นไหมครับ มันก็จะมาโผล่อยู่ใน preview ครับ ซึ่งผมสามารถที่จะกด info ได้อย่างเงี้ยครับอ่ากด info ได้หรือว่าอ่ะผมอยากที่จะ mark down ใช่ไหมผมแค่กดด้านบนแบบนี้ครับ ผมก็ฟึบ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 เซ็นได้เลย หรือว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีช่องที่มันสามารถที่จะใส่ได้ใช่ไหมครับ เราก็แค่กด fill ด้านบนนะครับ แล้วเราก็แค่ fill ตามที่เราเป็นมีช่องของมันนะครับอ่ะอันนี้คือสมมุติว่าแบบ ทำช่องมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอเสร็จปุ๊บผมเซ็นเรียบร้อยใช่ไหมครับ แทนที่ผมจะต้องแบบอ่ะเซฟกลับไปเป็น พี ดี เอฟ ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมก็แค่กดแชร์ที่ด้านบน แล้วก็ อาจจะ send แบบเป็นอีเมลไปเลย ก็ได้เว้ยคือ มันง่ายกว่ากันแบบเยอะ มากๆเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ครับถามว่าจากฟีเจอร์ทั้งหมดที่เราเนี่ยได้เล่ามานะครับ แล้วก็ประสบการณ์ใช้งานของเราเนี่ยคิดว่า iPadOS เนี่ยครับมันสามารถที่จะเข้ามาแทนการใช้งานแล็ปท็อปแล้วก็เป็น Content Powerhouse เลยได้ไหมนะครับ ถ้าถามเรานะเราก็ยังมองว่าอืมมันก็ใช่นะ มันก็ยังเป็นได้มากขึ้นนะครับ มันทลายกำแพงเดิมออกไปเนี่ย เราว่าหลายส่วนอยู่นะ โดยเฉพาะถ้าเราเสียบมันเข้ากับหน้าจอแล้วก็มาทำงานนะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้ฟีเจอร์ในการทำ multitasking ใหม่ Window Management ใหม่ ผมบอกเลยว่ามันทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกมากขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะมากเลย แต่เราก็ยังเห็นข้อจำกัดอยู่หลายอย่างอยู่ดีคือมันดีขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดีพอ ที่จะเป็นไปได้มากกว่าเดิม คือหมายความว่าคนที่เคยใช้ iPad แทนแล็ปท็อปได้บน iPadOS ตัวก่อนยังไง เราก็ยังมองว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ทำได้ดีกว่าเดิม เป็นเหมือน enhancer แค่นั้น แต่ว่ามันไม่ได้แก้ไขจุดบกพร่อง แล้วก็จุดอ่อนที่มากพอที่จะทำให้คนเนี่ยที่ใช้แล็ปท็อปอยู่แล้วเนี่ยหันมาใช้ iPad ทดแทนได้มากขึ้น มันจะทำให้เราเนี่ยย้อนกลับมาคิดนะว่า อืม เราอยากให้ iPad เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ desktop replacement จริงๆหรอ คือมันก็จริงอยู่แล้วครับที่ว่ามันมันก็มีความต้องการแบบนี้อยู่จริง ไม่งั้น Apple เนี่ยไม่น่าจะ implement แบบฟีเจอร์หลายๆอย่างออกมาจนมันคล้ายกับแล็ปท็อปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเพราะจุดอ่อนของ iPad เนี่ยมันมันทำให้มันมี use case บางอย่างที่ เราว่า ถึงคุณจะเป็น Mac อะ Mac มันก็สู้ไม่ได้อยู่ เช่น การที่มันไม่สามารถจะเปิดแอปหลายๆหน้าต่างพร้อมๆกันได้แบบเยอะๆเหมือน Mac เนี่ย เราว่าเราก็จะเปิดแค่ส่วนที่เราใช้ในการทำงานเท่านั้นครับ เช่นเรา research ข้อมูลสำหรับการเขียนสคริปต์ตัวนี้อยู่นะครับ เราก็จะเปิดแค่ Obsidian แล้วก็ Arc Browser สำหรับการหาข้อมูลเท่านั้นไม่ได้เปิด Discord ทิ้งไว้อะไรแบบนั้นนะครับทำให้เราอ่ะสามารถจะโฟกัสได้ทีละเรื่องแบบได้ดีกว่าเดิมแบบเยอะมากๆ แล้วจริงๆมันเป็นจุดที่มันทำให้เราอ่ะค่อนข้างชอบ iPad ในการทำงานมากๆนะครับ จนหลายๆครั้งที่เรางานเยอะมากจริงๆอ่ะเราต้องการ productivity เพื่อจะเร่งงานจริงๆนะครับ เราก็จะเอามาทำบน iPad นะครับ หรือว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดของ iPad ก็คือการที่มันรองรับ Apple Pencil งานที่จะต้องใช้การขีดขีดเขียนเขียนไปด้วยเนี่ย มันทำได้ง่ายกว่ากันมากจริงๆครับ และทุกคนล่ะครับ อยากให้ iPad เป็นอะไรครับ คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างดีกว่าครับ วันนี้ครับขอตัดจบแบบละครไทยเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย